สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมครับ มื้อนี้อยู่กับผมสุพลจิตเจริญคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งคอกไก่บ้านพี่น้องครับ คอกไก่บ้านอนุบาลไก่บ้านครับ เป็นการเลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพเสริมพี่น้องครับ ไก่ชุดนี้ก็เป็นไก่ที่อยู่ในสวน อยู่นาครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งว่าคอกไก่ที่เป็นคอกอนุบาล พ่อเลาเฮ็ดไว้เป็นวัสดุที่ใช้เฮ็ดก็คือไม้พี่น้อง เป็นไม้เป็นหลังคามุงหญ้าครับ ป้องกันไก่ออกไปหากินข้างนอก แล้วเฮาก็อนุบาลไว้ให้วัคซีนไว้อยู่ในหั้น เพื่อให้รอดใหญ่ขึ้นมา กามันหลายพี่น้อง อยู่ท่งอยู่ท่ากามันหลายก็จำเป็นต้องเฮ็ดคอก เพื่อป้องกัน เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ รายละเอียดเป็นจั่งใด นี่ครับพี่น้องเป็นคอกอนุบาลไก่ สร้างขึ้นอยู่ท่งนาพี่น้องครับ อยู่ท่งนาเป็นสวน จำเป็นที่ต้องเฮ็ดไว้ครับ เพราะว่าคันว่าไก่เฮาหลายโตแล้วมันเบาะ มีลูกอ่อน ถ้าเฮาบ่อนุบาลให้ใหญ่ก่อน กาก็จะลักไปกินเบิดแล้วครับ นี่ครับ โครงสร้างก็เป็นไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่กับไม้ยูคาครับ ส่วนหลัก เฮ็ดง่ายๆครับ มุงหญ้า มุงด้วยหญ้าคาพี่น้อง เป็นคอกไก่ อนุบาลไก่น้อย ส่วนคอกใหญ่นั่นก็อยู่ทางพุ้นพี่น้อง เป็นคอกแม่ คอกที่ใช้สำหรับแม่ไข่ แล้วก็เบาะฟักไข่ก็อยู่ทางพุ้นครับ พอเป็นไข่แล้ว พอเบาะแล้วเป็นลูกอ่อน เฮาก็จะย้ายเข้ามาไว้ นี่ครับเป็นคอกไก่ อนุบาลไก่น้อย ป้องกันกาได้อย่างดีพี่น้อง เพื่อบ่ให้กาเอาไก่เฮาไป ไก่น้อยเฮาจะได้บ่ต้องสูญเสียจากกาครับเนี่ย อันนี้เป็นฝีมือพ่อครับ พ่อผมเฮ็ดไว้ สี่ ห้า หก หกห้องนำกันพี่น้อง ส่วนที่มุงหลังคาแล้วนี่ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ส่วนที่บ่ทันได้มุงก็สองห้องครับ เป็นล็อกเป็นล็อกไว้ครับ ไก่บ้านก็นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งว่าไก่เวลาเอามาอนุบาลไว้เป็นแบบใด ประตูก็เป็นประตูไม้ธรรมดานี่แหละครับ เปิดเข้าไป นี่ครับ ตอนนี้อนุบาลไว้สองแม่ครับ แม่ลูกอ่อน นี่อีกหนึ่งแม่ครับ นี่ก็อนุบาลไว้จั่งซี้ครับ เฮ็ดไว้ง่ายๆ ครับพี่น้อง ไก่บ้าน ใส่วัสดุหลักก็เป็นไม้ไผ่แหละครับ นี่ตอกเป็นระแนงจั่งซี้ เพื่อป้องกันบ่ให้ออกไปได้ ไก่น้อย ไก่อ่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทแล้วยังไม่ได้จะต้องทำอย่างไร กระทรวงการคลังที่รับผิดชอบเรื่องนี้จะมีวิธีการบริหารจัดการกับเรื่องนี้ด้วยวิธีไหน ฟังชัดๆคืนนี้ 3 ทุ่มตรงถนอม จัดให้
ในส่วนของความกว้างพี่น้องครับเป็นความ กว้างของห้อง ขนาด แต่ละล็อกแต่ละล็อกครับ 1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรครับพี่น้อง1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรก็ ถือว่าพอดีสำหรับไก่แม่หนึ่งที่มีลูกประมาณ10กว่าโต ก็อยู่ได้ครับ10กว่าโตสบายๆกับไก่แม่หนึ่ง ในด้านของความสูงครับด้านหน้าก็1.60 เมตรครับ ด้านหลังก็ลดลงเหลืออยู่ประมาณจัก1.10 เมตร 1.20 เมตรประมาณนั้นครับด้านหน้าด้านหลังให้ ด้านหน้าสูงกว่ามุงหลังคา น้ำฝนก็จะได้ไหลดีครับ นี่ครับด้านนี้บ่ทันได้มุงครับเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว เฮ็ดไว้นำกันหกหม่อง หกล็อกพี่น้องครับ อนุบาลไก่ได้ห้าหกแม่พุ้นละ เพื่อให้ไก่น้อยรอดจากปากกาครับ หญ้าคานี่ก็เป็นหญ้าคาที่พ่อลาวหาเกี่ยวเอาอยู่นำทุ่งนานี่แหละพี่น้องครับ แล้วก็ใส่การไพเอา แล้วก็มามุง บ่ได้ไปซื้อนะครับ ถ้าซื้อก็เขตบ้านผม ถ้าเป็นการซื้อหญ้าคา เป็นหญ้าจั่งซี้มามุงหลังคานี่ก็อยู่ที่ไพละ 13 บาทครับ 13 บาท 10 ถึง 13 บาทครับ แล้วแต่ซื้อหน่อยซื้อหลาย เขตบ้านผมก็มีหลายอยู่ครับ หญ้าคาลักษณะแบบนี้ เย็นดีครับ ไก่ก็บ่ฮ้อน เพราะว่าถ้าเป็นหลังคาสังกะสี หรือว่าเป็นหลังคาที่เป็นหลังคาเหล็กจั่งซี้ ไก่ก็จะมีความอบอ้าวครับ พอเป็นหลังคามุงหญ้าจั่งซี้ ไก่น้อยเขาก็จะบ่ฮ้อนแฮง บ่อบอ้าวครับ ครับพี่น้อง เป็นจั่งใดครับคอกไก่บ้าน ซึ่งการเลี้ยงไก่บ้านก็เป็นอาชีพเสริมครับของชาวบ้านเฮานี่ล่ะ ก็เลี้ยง สำคัญก็คือกา แล้วก็โรคระบาดล่ะครับ แถวบ้านผม อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ช่องจอมครับพี่น้อง รับซื้อไก่แบบว่าบ่มีอั้นเลย เป็นไก่ที่ส่งข้ามแดนทางเขมรไปหา บ่ว่าสิไปลาว บ่ว่าสิไปเวียดนามครับ แต่ว่าก็ผ่านแดนทางช่องจอมเฮานี่ล่ะ การนำเข้าไก่บ้านจากประเทศไทยผ่านแดนถาวรช่องจอมก็มีความต้องการหลายครับ ในพื้นที่เองจังหวัดสุรินทร์เนี่ย เฮ็ดได้บ่หลายปานใดดอกครับ แต่ว่าส่วนมากก็เป็นพี่น้องที่อยู่จังหวัดใกล้เคียง หาไก่บ้านมาขาย ในช่วงที่ไก่มีราคาจั่งซี้ การเลี้ยงก็ถามว่ายากบ่ ก็บ่ยากครับ ในการดูแลเนี่ยจะต้องสำคัญเลยก็คือโรคระบาดกับศัตรูก็คือกาเนี่ยต้องเอาให้อยู่ครับ จะเห็นว่าคอกนี่ก็หลังจากที่เอาออกจากคอกอนุบาลตอนน้อยๆ มาแล้วครับ มาอยู่คอกที่เป็นกว้างขึ้นนี่ก็ยังจะมีตาข่ายที่เป็นตาข่ายเขียวๆ จั่งซี้มุงไว้พี่น้องครับ พอเฮามาปล่อยใส่คอกใหญ่กว่าจั่งซี้แล้วก็ต้องกันไว้ เพราะว่ากาเขาจะเข้ามาได้ ถ้าเฮาปล่อยเป็นแล่นเล่นนำสวนเฮาเลยจั่งซี้บ่ได้ครับ ต้องเป็นคอกโล่ง เป็นโถงใหญ่จั่งซี้ แล้วก็เอาตาข่ายเขียวเฮานี่แหละครับ ม้วน เอามาขึง กันไว้จั่งซี้อีกชั้นหนึ่งครับ ข้างบนนี่ห้ามกาลงมาได้เลย บ่ซั้นไปหมดครับ ลูกไก่โตส่ำนี้นี่เสร็จกาหมดครับ การเลี้ยงกาในการให้วัคซีนล่ะครับ เพราะว่าไก่ส่ำนี้พอออกมาผมให้วัคซีนตั้งแต่น้อยๆครับ ตั้งแต่ออกจากแม่เขามานี่ ตั้งแต่แยกออกไปก็ให้วัคซีน เป็นวัคซีนนิวคาสเซิลเด้อพี่น้องครับ ไหนๆก็เว้าเรื่องคอกไก่แล้ว มื้อนี้ก็สิมาเว้าให้ฟังเรื่องวัคซีนนิวคาสเซิลครับ มันหาซื้อบ่ได้ครับแถวบ้านผมก็เลย แต่บ้านผมนี่หาซื้อยาก ในอำเภอบ่มีขาย ตามร้านยา ร้านอาหารไก่ ร้านขายอาหารสัตว์บ่มี ที่หาได้ก็ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะต้องซื้ออย่างเดียวจั่งสิหาได้ บ่แม่นครับ บ้านผมเป็นปศุสัตว์ เพิ่นสนับสนุนเด้อพี่น้องครับ ผู้ใดที่เลี้ยงไก่อยู่ ไก่บ้านหรือว่าไก่อิหยังล่ะครับ เป็นสัตว์ปีกแบบนี้ ถ้าสิให้วัคซีนนิวคาสเซิล พวกหลอดลมอักเสบเนี่ย พี่น้องลองไปติดต่อปศุสัตว์อำเภอเด้อครับ เพิ่นสิมีแจกฟรีครับ เป็นโดส โดสหนึ่งก็คือหลอดหนึ่งน่ะ เฮาใส่ได้ประมาณ 100 โตครับ ไก่น้อย เฮาไปขอเอาได้ครับ ไก่น้อยเฮาจัก 50-60 โตถึง 100 เนี่ย เฮาไปขอเอากับปศุสัตว์เด้อครับ แต่ละอำเภอเพิ่นน่าจะมีการส่งเสริม แล้วก็น่าจะมีสต็อกไว้แจกครับ บ่ต้องไปหาซื้อก็ได้ครับ เพราะว่าเป็นของหน่วยงานรัฐ เพราะว่าผมไปถามแล้วเพิ่นบ่ได้ขายดอกครับ เพิ่นส่งเสริม เพิ่นเอามาสต็อกไว้ถ้าแจกเลย สำหรับบ้านผมนะครับ อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์นี่แหละ เพิ่นแจกเลยครับ เพิ่นส่งเสริมการเลี้ยงไก่บ้าน ส่งตลาดครับ ก็ลองไปติดต่อถามเบิ่งพี่น้องครับ เผื่อมี คันว่ามีก็ เฮาก็เอากระติกน้ำแข็งน้อยๆไปครับ เพราะว่ายาตัวนี้มันจะต้องแช่เย็นแล้วก็เอากลับมา เวลาเปิดใส่ มันก็มีขั้นตอนเพิ่นก็จะแนะนำมาดอกครับ คันผู้ใดที่บ่รู้ นี่ครับ ไก่เฮาก็จะแข็งแรง ก็บ่เป็นตาตูบ บ่เป็นหลอดลมอักเสบ บ่ค่อยเป็นหวัดครับ ก็อยู่ได้ ยังแข็งแรงดีครับ กุ๊ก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  อันนี้เขาก็จะกินข้าวปายแน่ พอเราก็จะไปเอาปวกมาให้กินครับ จะเห็นว่ามีฮังปวกเก่าๆหล่นอยู่ ไปหาเซาะเอาปวกนำข้างโพนข้างหยังมา แล้วก็มาทุบให้กินครับ ไก่น้อย เอาพอสมควรครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งคอกไก่พอเป็นไอเดียครับในการส่งเสริมในการเฮ็ดเป็นอาชีพเสริม พี่น้องท่านใดที่ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งหรือว่าเลี้ยงไก่เบิ่งเลี้ยงไก่อยู่ ก็ลองเอาไป ต่อยอดหรือว่าผู้ใดที่เฮ็ดดีอยู่แล้วก็ ขอให้พัฒนาครับ เฮ็ดดีๆไก่บ้านก็สามารถ เลี้ยงเสริมเป็นอาชีพได้คือกัน ตอนนี้ก็ ราคาอย่างดีครับสำหรับบ้านผม อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ เอาฝากกันไว้ส่ำนี้ครับมื้อนี้ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับ กดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่พี่น้องครับ เป็นกำลังใจกดกระดิ่งไว้พร้อมครับเพื่อสิได้บ่พลาด คลิปใหม่ๆมื้อนี้ก็พามาเบิ่งอีกอาชีพหนึ่งที่เป็นการเสริมอาชีพ ก็คือการเลี้ยงไก่การเฮ็ดคอกไก่ เอาฝากกันไว้ส่ำนี้ครับผมสุพลจิตเจริญครับพี่น้อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ